สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ในวันนี้ขอพาทุกท่านสู่แก่นแท้แห่งความสำเร็จตามหลักพุทธธรรม ซึ่งเป็นหลักการที่เปี่ยมล้นด้วยพลังในการขับเคลื่อนชีวิตให้ไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุด นั่นคือ อิทธิบาท 4 เมื่อกล่าวถึงความสำเร็จ หลายท่านอาจนึกถึงปัจจัยภายนอก อาทิ โอกาส ทรัพย์สิน หรือตำแหน่งหน้าที่ แต่ในทางพุทธศาสนานั้น พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ทางให้ความสำเร็จที่ยั่งยืนในทุกด้าน ซึ่งเริ่มต้นจากภายในจิตใจของเราทุกคน และหลักธรรมอันเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ อิทธิบาท 4 นั่นเอง คำว่า อิทธิบาท มาจากคำว่า อิทธิ ซึ่งหมายถึงความสำเร็จ ความสำเร็จผล ความงอกงาม และบาท ซึ่งหมายถึงบาทฐาน หรือทางดำเนิน เมื่อรวมกันแล้ว อิทธิบาทจึงหมายถึงหนทางแห่งความสำเร็จ หรือหลักธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จ พระพุทธองค์ทรงสอนอิทธิบาท 4 ไว้ เพื่อเป็นเครื่องมือให้เราพัฒนาตนเองไปสู่ความสำเร็จในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การงาน ชีวิตส่วนตัว หรือแม้แต่การบรรลุธรรมอันสูงสุด หลักธรรมนี้ไม่ใช่เพียงชุดของคำแนะนำ แต่เป็นชุดของพลังภายใน ที่หากเราเข้าใจและนำไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จย่อมบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน 1. ฉันทะ ใจรัก มุ่งมั่น และเปี่ยมด้วยแรงปรารถนา อิทธิบาทข้อแรกคือ ฉันทะ หมายถึงความพึงพอใจ ความรักใคร่ ความเต็มใจ ความต้องการที่จะทำ ความปรารถนาในสิ่งดีงาม ความกระตือรือร้นที่จะสร้างสรรค์สิ่งนั้นให้เกิดขึ้น ลองจินตนาการดูว่า หากเราต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้รัก ไม่ได้ปรารถนาอย่างแท้จริง การกระทำนั้นย่อมเต็มไปด้วยความฝืนทน ขาดพลัง และมักจะไปไม่ถึงจุดหมายที่ต้องการ แต่ในทางกลับกัน หากเราได้ทำในสิ่งที่รัก สิ่งที่ปรารถนาอย่างลึกซึ้ง พลังจากภายในจะขับเคลื่อนให้เราก้าวข้ามอุปสรรคได้อย่างไม่ย่อท้อ ฉันทะจึงไม่ใช่เพียงแค่ความชอบชั่วขณะ แต่เป็นความผูกพันกับเป้าหมายอย่างจริงจัง เป็นแรงปรารถนาที่จะเห็นความสำเร็จนั้นปรากฏขึ้น หากเรามีฉันทะที่มั่นคงแล้ว แม้หนทางจะยากลำบากเพียงใด เราก็ยังคงมีกำลังใจที่จะก้าวต่อไป ลองสำรวจตัวเองดูว่าในชีวิตนี้เรามีฉันทะกับสิ่งใดบ้าง และเราได้ทุ่มเทกับสิ่งนั้นมากน้อยเพียงใด การสร้างฉันทะเริ่มต้นจากการที่เราต้องทำความเข้าใจ และเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรากำลังจะทำหรือสิ่งที่เราปรารถนา เมื่อเรามองเห็นประโยชน์ เห็นความงอกงามที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้น ฉันทะก็จะเบ่งบานในใจเราอย่างเป็นธรรมชาติ 2. วิริยะ ภาคเพียร ไม่ย่อท้อ ไม่ท้อถอย แม้ต้องเผชิญอุปสรรค อิทธิบาทข้อที่ 2 คือ วิริยะ หมายถึง ความเพียรพยายาม ความไม่ย่อท้อ ความอดทน ความบากบั่น ไม่ทอดทิ้งธุระ ไม่ท้อถอยแม้จะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคขวากหนาม เมื่อเรามีฉันทะแล้ว เราก็ต้องมีวิริยะควบคู่กันไป เพราะความรักในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงอย่างเดียว ไม่อาจนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ หากปราศจากความเพียรพยายาม ความสำเร็จย่อมเป็นเพียงภาพลวงตา วิริยะคือพลังงานที่ผลักดันให้เราลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดนิ่ง ไม่ว่างานนั้นจะยากเย็นเพียงใด จะใช้เวลานานแค่ไหน หรือจะล้มเหลวกี่ครั้งก็ตาม ผู้ที่มีวิริยะจะลุกขึ้นใหม่เสมอเมื่อล้มลง และเรียนรู้จากความผิดพลาดเพื่อก้าวต่อไปอย่างมั่นคง การเจริญวิริยะคือการที่เราตั้งใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างสม่ำเสมอ ไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง ไม่ผัดผ่อนความรับผิดชอบ และไม่ยอมแพ้ต่อความรู้สึกเหนื่อยล้าหรือเบื่อหน่าย หากเปรียบฉันทะเป็นเชื้อเพลิง วิริยะก็คือกำลังเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้า สิ่งสำคัญในการเจริญวิริยะคือการตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ และแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายย่อยๆ เพื่อให้ง่ายต่อการลงมือทำ และเมื่อทำสำเร็จในแต่ละขั้น ก็จะเกิดกำลังใจที่จะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป 3. จิตตะ ใส่ใจ ตั้งใจ และจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำอย่างไม่วอกแวก ไม่เผลอสติ ไม่ปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านไปกับเรื่องราวในอดีตหรืออนาคต แต่ให้อยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้า เมื่อเรามีจิตตะที่มั่นคงแล้ว เราจะสามารถทำงานได้มีคุณภาพ ใช้เวลาได้คุ้มค่า และลดความผิดพลาดที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อได้เป็นอย่างมาก 4. วิมังสา ใช้ปัญญาใคร่ครวญ ตรวจสอบ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อิทธิบาทข้อสุดท้ายคือ วิมังสา หมายถึงการใช้ปัญญาใคร่ครวญ ไตร่ตรอง ตรวจสอบ หาเหตุผล พิจารณาอย่างถี่ถ้วน และปรับปรุงแก้ไขเพื่อทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีก วิมังสาเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ความสำเร็จของเราไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ แต่จะได้รับการพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่การทำอะไรไปตามยถากรรม หรือทำไปโดยปราศจากการคิดวิเคราะห์ ผู้ที่มีวิมังสาจะหมั่นตรวจสอบผลงานของตนเองเสมอ ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว เพื่อหาจุดบกพร่อง และแนวทางในการปรับปรุงแก้ไข ไม่ยึดติดกับวิธีการเดิมๆ หากไม่เกิดผลลัพธ์ที่ดี และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ การเจริญวิมังสา คือการที่เราไม่ด่วนสรุป ไม่ตัดสินสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างผิวเผิน แต่ใช้ปัญญาพิจารณาอย่างรอบด้าน ทั้งเหตุและผล ประโยชน์และโทษ ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น และแนวทางในการแก้ไขปัญหา เมื่อเรามีวิมังสาแล้ว เราจะสามารถประเมินสถานการณ์ได้ถูกต้อง ตัดสินใจได้ชาญฉลาด และนำพาตนเองไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องและเหมาะสมอยู่เสมอ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ อิทธิบาท 4 ไม่ใช่หลักธรรมที่ซับซ้อน แต่เป็นหลักปฏิบัติที่ทรงพลัง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกช่วงของชีวิต ไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยเรียน วัยทำงาน หรือวัยเกษียณ หากท่านได้นำหลักธรรมทั้ง 4 ข้อนี้ไปปฏิบัติอย่างจริงจัง ผมเชื่อมั่นว่าความสำเร็จในทุกด้านที่ท่านปรารถนาย่อมปรากฏขึ้นได้อย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านนำหลักอิทธิบาท 4 นี้ไปเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิต และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาครับ ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ